ไปดูดน็อกเลยวะพี่
ฮะ
น็อกเลยไหม
เออ
มันน็อกเลยไหม
น็อกเลยน็อกเลยเมื่อกี้เมื่อกี้มันน็อกเลยแต่
แล้วเราอะตายเลย
ไอ้ ตายเลยแต่โดนมันยิงอ่ะ
<laughs> น็อกเลยไหมเออ
กูอะตอนแรกอะกูกูเห็นตัวบนแล้วนะแต่กูเอาไม่อยู่อ่ะ
เออ อ๋อบนใช่ไหม
แต่แต่มันอะซากแน่นอนมันอะซากแน่นอนเก็บ
เออ
มันน่าจะเกาะสามอะไอ้เหี้ย
<laughs> มีหนึ่งตีมั้งเห็นนะเมื่อกี้มันว่าเยอะกว่านี้ไหม
อืม
เออซ้ายมือตีหนึ่ง น่าจะแค่ตีเดียวแหละ
อืม
ลงชั้นหนึ่ง
มันลงนู่น
ลงกับเราปะ
ลงฝั่งฝั่งเขาอะลงเขา
เขาเล่น safe เหรอ safe คอร์สเหรอ
ยิงทำไมคะ บอกให้รู้แหละว่ามีคน
เอ้าเก็บไปทำไมหมวกสองเนี่ย โอ้ กระเป๋าอยู่ไหนจ๊ะ กระเป๋าไม่มี
เฮ้ย พี่ดูดยิงตกใจหมด
ให้มันรู้ไงว่ามีแค่ลูกซองมันจะเข้ามา
เฮ้ยเขายิงเราน่ะ
มันจะได้คิดไงเอ้ยมีแค่ลูกซองเอง
ยอด
จิตวิทยาว่ะ
แจ๋วอะชอบ
ข้างบนนะครับ อยู่อยู่ข้างบนนะ
บนไหนครับ
ข้างบนเราเหรอ
Marked a location.
อ๋อ วัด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 ไปนู่นแล้วนะไปฝั่งน้ำแล้วตัวหนึ่ง วิ่งไปฝั่งน้ำตัวหนึ่ง มีสโคปอีกโอ้
ยิงบอทเล่นไปก่อนแล้วกัน
อยู่วงอ่ะ
ฮะ
อยู่ไอ้ข้างล่างอ่ะ
ไม่รู้อ่ะพี่ โอเคข้างบนวิ่งมาแล้วหลังกล่อง โอ้ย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 ขอโทษขอโทษสามชั้น เบอร์หนึ่งระวังเบอร์หนึ่งระวังเบอร์หนึ่งระวัง
ชั้นเขาเหรอ
สองชั้นไหน
ตอนชั้นไหนอ่ะ
น็อกสองน็อกสองเขาไปช่วยเพื่อนไม่ได้แล้วเหลือตัวเดียว
ตอนชั้นน้ำว่าเธอ
ชั้นน้ำ เพื่อนเขานอกตรงกล่องกันเพียบเลยอะ กล่องตรงสะพานที่อยู่น็อกสองแล้ว
โอเคโอเค
น่าเหลือมันแค่ตัวเดียวอะน่าจะรอมาช่วยเพื่อนอะ อ่ะวิ่งวิ่งมาช่วยเพื่อนนะพี่
เนี่ยไป
มาเร็ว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 
ไปไปไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลยเข้าไปเลย
น็อกสามพี่
อืม
กูนี่น็อกเลย
เฮ้ย
มาตรงมา
หมดพี่หมดหมดหมด ตรงผมเลยพี่ผมไม่เห็นมันเลยวะ
มีอยู่ไปอยู่หลังบ้านเมื่อกี้ก็เห็นอยู่
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ววิ่งอยู่วิ่งอยู่หลังบ้านตัวเดียวนะ
ไม่หลายตัวหลายตัวหลายตัว หลายตัวหลายตัว
หน้าผมนะพี่
กูน็อกไปตัวหนึ่งละ
ใช่เหรอ
เออ
น้อยหนึ่งพี่
เฮ้ย
อยู่นอกวง ซ้ายมือ มาซ้ายแล้วพี่หน้าผมละ
นี่อะไรพวก flare gun นี่แหละ
น้องอีก
เฮ้ย อยู่ไหนอะ
น้องอยู่น้องอยู่ตรงนี้น้องอยู่
ตัวในบ้านคานเข้าไป
ตัวในบ้านตัวที่โดดยิงให้ได้ไหมเหรอ
อืมคานเข้าในบ้าน
เนี่ย อยู่ตรง
มี
ตัวนู้น
เฮ้ย
เฮ้ย
นะมีป่ะ
มีคน
ลงแล้ว ไอ้เหี้ย ในบ้าน
ตายเลยตายเลย
หนูยิงไม่โดน
ตรงไหนอะครับในบ้านเหรอ
Marked a location.
อืม ยิงโดนนิดเดียวเองอะ
เขาอยู่ในบ้านเหรอ
ใช่
อ๋อเห็นแล้วอยู่ในบ้านพี่คนคน เห็นตัวเดียวนะ
เฮ้ยสองตัวมีอีก
น็อกหนึ่ง
ในบ้านในบ้าน
วนหลบมา
รอบอยู่มันไปไหนไม่ได้เยอะพี่แทนมันจะมาล่าแล้วพี่แทนมันมาล่า
เฮ้ยสาม น็อกอีกหนึ่ง
ช่วยด้วยฉัน
วนถอยมานี่ถอยมานี่ถอยมานี่ถอยมาไกล
เหี้ยอย่าลง
เพื่อนเพื่อนฝากตรงไหนเพื่อนฝากฝากตรงไหน
ไปช่วยมัน เดี๋ยวหนู เก็บไว้ให้พี่ดู
เมื่อกี้มันอยู่ริมน้ำอยู่ตัวหนึ่งอ่ะมันยิงยิงมาจากไกลๆอ่ะ เนี่ยเนี่ยเดี่ยมาแล้ว เอออยู่ริมน้ำอยู่ริมน้ำน่าจะริมน้ำ ตรงบึงอ่ะ
เฮ้ยค่ะคุณน็อกอีกแล้วครับท่าน
มาละมาละ อืม
นี่
นู่นไงก็บ้านแล้วในบึงในบึง
โดนแล้ว
น่าจะหลังหินว่ะ
โหยอีดอก
ฝากหน่อยฝากหน่อย
พอเลยพอ
มานี่มานี่มานี่ ฝนฝนวางนี้ฝน
เป็นที่
โอ้นี่ไง งูอยู่
โอ้ย
มองไม่เห็นยังไงวะ
หมอบเนียน
วางแล้วงู
โอ้โคตรเนียนอ่ะเออ
หมอบเนียนเลยเชี่ย
เนียนจริงเพื่อนเป็นทางงู
หมด
เฮ้ยเดี๋ยวผมจะยังไม่โชว์หมวกผมได้หมวกมาใหม่เว้ยสีน้ำเงิน
หมวกอะไรไหน
นี่ไง
ใส่อยู่ปะเนี่ย
ยังจะมาดูอีก
ไม่อยากให้เติมเลือด
ไอ้ยี่หมวกนี่ที่นั่นป่ะไอ้ตัวการ์ตูนป่ะ
<laughs> ในกล่องใช่ใช่ใช่หมวกในกล่องอ่ะ
ทหารซิน
เฮ้ยหนูไม่มีเกาะนี่หว่า
เออ
ไอ้ห่า
ทหารเขียวนี่หว่า
โดนยิงขนาดนี้ยังมีก่อนอีกเหรอ <laughs> ไอ้ดูด
ไอ้สัส
โดนยิง
โดนเตะ
โดนยิงขนาดนี้จะกล่องมาจากไหนให้เหลือไม่คุ้น
อ่อน
แตกโอ้โหแตกผมกูแตกแล้วแยกแตก
เฮ้ย
เอ้ยมีหลังมา
แล้วโอ้ยเอ้ยเอ้ย
และ
โอ้เพียบเพียบ
โอ้โห โอ้โห
โอ้โหเต็มเลย
ขอขอไม่ชุบนะ
พลาดปะ
Marked a location.
สู้ๆทุกคน
เบอร์เบอร์หนึ่งขอมาเบอร์หนึ่งเข้าเข้าไปในวอลเบอร์หนึ่ง
อะไร
เออจังหวะนี้แหละ
มันเสียเปรียบไง
แม่งมาเต็มเลยไอ้เหี้ย
โอเคเดี๋ยวดักยิงมันเอง
แก้แค้นให้ด้วย ของโคตรฟูอ่ะบอกเลย มีแต่ของ
ตีเขาเล่นโหดด้วย
ออกมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บหายเลยเฮีย
ตัวเดียวเองเหรอเนี่ยมา
บ้าเหรอหลายตัว พี่ปอนเรียกละจบละทักทายหน่อย ปึ้ง อืม อืม เธอลากเพื่อนมันดิ เนียนเลย มาแล้วอ้วน อืม ตายตายเลย อุ้ยเหี้ยเสียวอ่ะว่าจับ เออ เออ จับตีนแตกดีครับจังหวะนี้
Excellent work.
โอ้โห
เกือบละเกือบละ
ยอมยอมยอมเลย
เกือบละ
ไม่ได้ไก่นี่ยงขนาดนี้
อืม
สามหนึ่งวะนี่
อุ้ย
โอ้ยไม่ให้กูรอดบ้างเหอะ
อืมบนเขา
ยากูก็ไม่มีสักอัน
อุ้ยเต็มเลยอ่ะขวามืออะ
อยู่นี่ก่อน
เออตีหนึ่งแล้วเหรอพี่ เมื่อกี้สามหนึ่งอะเอาอยู่เฉยอะพี่ดูดยังไงอะ
เหี้ย
โอ้ เล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับมือสังหาร
เอาตี้นี้ให้จบ
ราชาสังหารประเทศไทยสี่สี่นะครับรู้จักเปล่า
ขิงจัดเลย
บอกมันหน่อย เปิด
Enemies ahead!
เปิดไม่ออดีกว่า
ฮัลโหลฮัลโหลผมตัวคนเดียวอ่ะเพื่อน ฮัลโหลได้ยินเปล่า
เหงาเปล่า
ทีละคนดีกว่าทีละคนดีกว่า
เหงาไหม
ลุมผมอะผมตายนี่
เหงา
ฮัลโหลทุกคน
มันดิ้งเรียกแล้ว
ไม่อยู่ข้างบนอ่ะซ้ายมือเนี่ย
อืมเสียวอ่ะอุ้ยระเบิด
โดนไหมนี่
มาแล้วมันต้องวิ่งลงมาใช่ปะ
สองตัว
เออ โอ้โหเหี้ย
โอ้โหเมื่อกี้ถ้ากระสุนไม่หมดนะเลือดมีนะ
ไอ้เหี้ย